สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง Global Auto Hub วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกกับสิ่งที่ทั้งทรงพลังกล้าหาญและสร้างมาเพื่อพิชิตทุกเส้นทางที่โหดหิน สองพันยี่สิบห้า Mack Pioneer รถบรรทุกรุ่นใหม่ ที่ไม่ใช่แค่เครื่องจักรแต่เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง นวัตกรรม และความเป็นเลิศในโลกแห่งการขนส่งหนัก Mack Trucks มีชื่อเสียงมาตลอด ในการผลิตยานพาหนะชั้นนำ และกับ Pioneer รุ่นใหม่นี้พวกเขาได้นิยามใหม่คำว่า พละกำลังดิบกับเทคโนโลยีล้ำยุค ไม่ว่าคุณจะอยู่ในธุรกิจโลจิสติกส์งานก่อสร้าง หรือการเดินทางทางไกล สองพันยี่สิบห้า Mack Pioneer ถูกออกแบบมาเพื่อเผชิญหน้ากับทุกความท้าทาย ด้วยความมั่นใจ ที่ไม่อาจหยุดยั้งเตรียมตัวให้พร้อมเพราะเรากำลังจะพาคุณไปรู้จักทุกรายละเอียด ที่จะทำให้รถบรรทุกรุ่นนี้กลายเป็นผู้เปลี่ยนเกมตัวจริง เริ่มต้นที่รูปลักษณ์ภายนอก สองพันยี่สิบห้า Mack Pioneer ดูเหมือน ถูกแกะสลักมาจากเหล็ก และความมุ่งมั่นดีไซน์ รวมทั้งความแข็งแกร่ง และแอโรไดนามิกไว้อย่างลงตัวเครือข่ายด้านหน้าขนาดใหญ่ประดับโลโก้บูลด็อกของ Mack อย่างเด่นชัด พร้อมไฟเลดที่ดูเพรียว และทันสมัย ไม่เพียงช่วยเพิ่มทัศนวิสัย แต่ยังมอบภาพลักษณ์โดดเด่น ทั้งกลางวันและกลางคืนเส้นสายฝากระโปรงที่สลักอย่างมี ศิลปะช่วยให้ลมไหลผ่านลดแรงต้านอากาศในขณะที่ยังรักษาท่าทางทรงพลังที่ชาวรถบรรทุกปรารถนาโครงสร้างเหล็กแรงสูง และกันชนเสริมความทนทานให้ภาพลักษณ์ที่พร้อมมน ยุทั้งทางหลวง และภูมิประเทศทรหดท่าทางที่กว้างขึ้นแอโรไดนามิก ที่พัฒนาขึ้น และตัวเลือกสีที่มีให้เลือกทำให้ Pioneer ไม่ใช่แค่ใช้งานได้แต่ยังดูหนักแน่นน่าทึ่ง และหลักแหลมในทุกมุมมันไม่ใช่รถที่แค่เข้ามา มันมาเพื่อบังคับความสนใจทุกที่ที่มันไป เมื่อเข้าไปภายในห้องโดยสาร Mack Pioneer ยกระดับเรื่องความสบายความใช้งาน และเทคโนโลยีให้เหนือชั้น Mack เข้าใจดีว่าผู้ขับใช้เวลานานหลังพวงมาลัย ดังนั้นห้องโดยสารจึงถูกสร้างให้เหมือนบ้านหลังที่สอง เงียบกว้างขวางและออกแบบอย่างชาญฉลาดแดชบอร์ดสไตล์ cockpit โอบล้อม ผู้ขับให้เข้าถึงการควบคุมต่างๆ ได้อย่างง่ายดายมีมาตรวัดดิจิทัลขนาดใหญ่ และจอสัมผัสอินโฟเทนเมนต์คุณภาพสูงที่รองรับ Apple CarPlay Android Auto ระบบนำทางและเครื่องมือบริหารจัดการฟลีตเบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ พร้อมระบบรองรับลม Air Suspension และปรับได้หลายระดับให้ความสบายสุด ขณะเดินทางไกลวัสดุแบบสัมผัสนุ่มไฟ ambient และฉนวนกันเสียงที่เหนือชั้นทำให้ห้องโดยสารรู้สึกหรู และสงบพื้นที่เก็บของมากมายพอร์ต ยู เอส บี ชาร์จแบบไร้สาย และตัวเลือกที่นอนเสริม พร้อมไฟอ่านหนังสือ และระบบปรับอากาศยืนยันได้ว่า Mack Pioneer ไม่ได้สร้างมาเพื่อแค่ทำงานแต่สร้างมาเพื่อชีวิตเคลื่อนที่ ในด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบห้า Mack Pioneer คือมหาอำนาจแห่งทางไกลใต้ ฝากระโปรงคือเครื่องยนต์ตระกูล เอ็ม พี สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียนรุ่นล่าสุดของ Mack มอบแรงบิด และกำลังที่น่าประทับใจปรับให้เหมาะกับงานหลากหลายไม่ว่าจะลากจูงหนัก หรือเดินทางข้ามรัฐ ผู้ขับอาจคาดหวังกำลังระหว่าง สี่ร้อยสี่สิบห้า ถึงมากกว่า ห้าร้อยห้า แรงม้า พร้อมแรงบิดที่สูงกว่า สองพัน นิวตันเมตร มอบพลังลากที่ง่ายดายภายใต้ทุกภาระระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ เอ็ม ดี ไอ วี ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลแม่นยำ ช่วยเพิ่มประหยัดน้ำมัน และลดความเมื่อยล้าของผู้ขับ Pioneer ยังมาพร้อมระบบเพิ่มประสิทธิภาพเชื้อเพลิง การเบรกฟื้นพลังงาน Regenerative Braking และการออกแบบแอโรไดนามิกที่พัฒนาขึ้น ซึ่งทำงานร่วมกันเพื่อมอบอัตราสิ้นเปลืองที่โดดเด่น และลดการปล่อยมลพิษการควบคุมมั่นคง และมั่นใจด้วยพวงมาลัยปรับตัวและระบบกันสะเทือน ที่ได้รับการปรับจูนไม่ว่าจะขึ้นทางชันขับทางไกลหรือเคลื่อนตัวในพื้นที่แคบ Pioneer ให้สมดุลแห่งพลังควบคุม และความมั่นใจที่เป็นตำนานของ Mack ความปลอดภัยเป็นสิ่งที่ Mack ให้ความสำคัญเสมอ และ สองพันยี่สิบห้า Pioneer ยังคงสืบทอดภารกิจนั้นไว้เต็มที่พร้อมฟีเจอร์ความปลอดภัยล้ำสมัยที่ออกแบบมาเพื่อปกป้องผู้ขับและสินค้าทุกเส้นทางมีระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อการมองเห็นรอบทิศทาง เบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ ครูซควบคุมอัตโนมัติ เตือนออกนอกเลน มอนิเตอร์จุดบอด ระบบควบคุมเสถียรภาพ ป้องกันพลิกคว่ำและระบบช่วยการยึดเกาะในสภาพลื่น Mack S Collision Mitigation System ช่วยตรวจจับอันตรายล่วงหน้าขณะที่ระบบเตือนให้พักช่วยเตือนเมื่อผู้ขับอ่อนล้าโครงสร้างห้องโดยสารที่สั่น ริมแรงและระบบถุงลมนิรภัยเพิ่มชั้นป้องกันอีกขั้นทำให้ทุกการเดินทางปลอดภัยสูงสุด Mack สร้าง Pioneer ไม่ใช่แค่เพื่อสมรรถนะแต่เพื่อความสงบใจ เพราะพลังที่แท้จริงหมายถึง เคลื่อนที่ได้อย่างปลอดภัย มาพูดถึงสิ่งที่ทำให้ สองพันยี่สิบห้า Mack Pioneer โดดเด่น จุดขายที่ไม่เหมือนใครก่อนอื่น คือสมดุลสมบูรณ์ระหว่างความแข็งแกร่งแบบดั้งเดิมกับเทคโนโลยีล้ำยุค Mack ไม่ได้พรากตัวตนดั้งเดิม รถยังให้ความรู้สึกมั่นคงหนักแน่นและแข็งแรงแต่ตอนนี้มาพร้อมกับความฉลาดและสบายในรูปแบบอนาคตประการที่ สอง ความสามารถปรับแต่งสูง เจ้าของฟลีตและผู้ขับสามารถเลือกรูปแบบต่างๆ ระบบเพลาและทางเลือกขุมพลังให้เหมาะกับความต้องการประการที่ สาม ระบบดิจิทัลของ Pioneer มีการวิเคราะห์ระยะไกล เทเลมาติก อัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน โอ ที เอ มอบความได้เปรียบด้านประสิทธิภาพและการดูแลรักษา และสุดท้าย Mack ให้ความสำคัญกับความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม โดยเพิ่มประสิทธิภาพเชื้อเพลิง และเตรียมพร้อมสำหรับระบบไฮบริดในอนาคต มันคือรถบรรทุกที่สร้างขึ้นเพื่อประสิทธิภาพของวันนี้และความยั่งยืนของวันหน้า ในเรื่องราคา สองพันยี่สิบห้า Mack Pioneer คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ยู เอส ดี ขึ้นอยู่กับการปรับแต่งขุมพลังและฟีเจอร์เพิ่มเติมแม้ตัวเลขอาจดูสูงแต่คุณค่าที่ได้รับนั้นไม่มีใครเทียบได้ ความทนทานความน่าเชื่อถือเทคโนโลยีความปลอดภัย และความสบายระดับแนวหน้าทำให้มันคุ้มค่าทุกสตางค์ Mack สร้าง Pioneer ไม่ใช่แค่เพื่อมอบสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมแต่ยังลดต้นทุนการเป็นเจ้าของในระยะยาว ด้วยการบริการระยะยาว และการจัดการระบบขับเคลื่อนที่มีประสิทธิภาพ ในบทสรุป สองพันยี่สิบห้า Mack Pioneer คือภาพตัวอย่างที่โดดเด่นของสิ่งที่การขนส่งยุคใหม่ควรเป็นทรงพลังฉลาดและสร้างขึ้นโดยคำนึงถึงผู้ขับมันผสมผสานความสามารถแบบบึกบึน กับความหรูหรา และนวัตกรรมทำให้เป็นเพื่อนร่วมทางที่สมบูรณ์แบบสำหรับมืออาชีพ ที่ไม่ยอมลดละใดๆ จากความเป็นเลิศจากรูปลักษณ์ภายนอกที่โดดเด่น ไปจนถึงภายในที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีจากสมรรถนะอันทรงพลังไปจนถึงความปลอดภัย และการเชื่อมต่อที่ล้ำสมัย Pioneer ไม่ใช่แค่รถบรรทุก มันคือปฏิวัติบนล้อ Mack ได้พิสูจน์อีกครั้งว่าเขาไม่ได้แค่ตามอนาคตของการขนส่ง เขากำลังขับมันอยู่ แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับ สองพันยี่สิบห้า Mack Pioneer รุ่นใหม่ทั้งหมด คุณคิดว่านี่คือรถบรรทุกหนักที่สมบูรณ์แบบของยุคใหม่ไหม แสดงความคิดเห็นด้านล่างได้เลย อย่าลืมกดไลค์แชร์และสมัครสมาชิกช่อง Global Auto Hub เพื่อรับการรีวิวรถยนต์สุดตื่นเต้นและอัปเดตโลกแห่งยานยนต์ ทรงพลังที่สุดติดตามเราไว้แล้วพบกันในคลิปต่อไปสู้แรงเดินทางปลอดภัย และสนุกกับการขับเคลื่อนด้วยศักดิ์ศรี รถกึ่งพ่วงกล้ามแขนส่องแสงแวววาว